สวัสดีช่วงสายๆครับ วันนี้ก็มา หยอดปุ๋ยนะครับให้ปุ๋ยต้นพริกต้นมะเขือที่ปลูกไว้นะครับ เพื่อเป็นแหล่งอาหารของเรานะครับ วันนี้อยากจะแชร์เรื่องของการ ให้ปุ๋ยนะครับ ให้ปุ๋ยต้นไม้ เน้นเฉพาะไม้ผลนะครับ เพราะว่า เรา มีความสนใจในเรื่องนี้โดยเฉพาะแล้วก็ ในสิ่งที่เป็นประโยชน์นะครับ ที่คิดว่าจากประสบการณ์เนี่ยคิดว่า สิ่งที่จะได้พูดต่อไปนี้น่าจะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยครับ เรื่องของการใส่ปุ๋ยนะครับถ้าเป็นปุ๋ยเคมี ถ้าเป็นเคมีนี่ก็ใส่หลังฝนนะครับ หลังฝน แต่ถ้าจำเป็นจริงๆ เมื่อใส่หน้าแล้งก็ต้องรดน้ำให้ทันที เพื่อให้เกิดการ ย่อยสลายหรือการละลายของธาตุอาหารนะครับ แต่ถ้า เป็นหน้าแล้งจริงๆเนี่ยต้องให้น้ำสม่ำเสมอมันถึงจะเกิดประสิทธิภาพ แต่ยังไงก็ไม่เต็มร้อยเปอร์เซ็นต์ไม่เหมือนน้ำฝนนะ แต่ถ้าฝนลงมาปุ๊บเนี่ย เราใส่ได้เลยนะเราใส่แล้วมันมันก็จะละลายแล้วทีนี้ความชื้นในอากาศการนำพาไม่ว่าจะ เป็นการ นำใช้โดยระบบรากหรือว่าระบบดูดซับทางอากาศนะครับอันนี้ก็จะได้ผลเพราะว่าความชื้นสัมผัสอะไรต่างๆมันก็เหมาะสมนะฮะ เราจะสังเกตได้ว่า ต้นไม้ครับเมื่อ ได้รับน้ำฝนนี่มันก็มันก็จะสดชื่นแล้วก็มีมีวิวัฒนาการด้าน การแตกกิ่งการ สร้าง ใบสร้างอะไรสร้างยอดสร้างอะไรพวกต่างๆมันจะแตกต่างกันมากนะ อันนี้ก็จะ พูดเรื่องของการให้ปุ๋ยคอกนะปุ๋ยคอกนี่ ถ้า จะใส่ให้ได้ประโยชน์จริงๆหรือเกิดประสิทธิภาพจริงควรใส่หน้าแล้งครับใส่ช่วงเดือน ตั้งแต่มกรากุมภามีนาเมษาของผมนี่ใส่ประมาณเดือน สักกุมภาไหม กุมภาหรือปลายปลายมีปลายมกราจำไม่ค่อยได้ สาเหตุที่ใส่อย่างนั้นก็เพราะว่า ปุ๋ยคอกนั้นมันจะมีความเค็มความเข้มข้นความเค็มสูง เมื่อใส่แล้วเราก็อาจจะมีการรดน้ำให้ ตามความเหมาะสมบ้างเพื่อพยุงหรือว่า รักษาชีวิตของต้นพืชไว้นะครับ และอีกอย่างหนึ่งก็คือว่า สาเหตุที่เราใส่ในช่วง หน้าแล้งนะครับก็เพื่อให้
กระบวนการย่อยสลายนะครับ เกิดไปเกิดไปโดยที่ไม่เร่งรีบจนเกินไป ก็คือเรื่องการนำใช้หรือว่าเรื่องของการย่อยสลายการละลายของ ปุ๋ยคอกเนี่ยครับ คือปุ๋ยเนี่ยยังไม่ปลอดภัยเพราะว่าถ้าจะให้ปลอดภัยจริงๆเขาบอกว่าต้องหมัก หรือต้องพักตัวทั้งต้องหกเดือน หรือไม่ก็ไปไปทำเป็นปุ๋ยหมัก เป็นปุ๋ยคอกเป็นปุ๋ย อินทรีย์ชีวภาพอะไรก็แล้วแต่ ให้มันเป็นกระบวนการย่อยสลาย สมบูรณ์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก่อน แต่นี่ถ้ามันยังไม่ย่อยสลาย ถ้าเราใส่สดๆอย่างเงี้ยเราก็ใส่ อย่างนี้ก็ใส่รัศมีประมาณสัก ครึ่งถึงหนึ่งคืบ คือเราใส่รอบๆไว้ ช่วงนั้นเป็นหน้าแล้งไม่อันตรายครับ ใส่แล้วก็ให้น้ำเล็กๆน้อยๆมันก็จะค่อยๆละลายค่อยๆนั่นไป แต่ถ้าเป็นหน้าฝนปุ๊บเนี่ยถ้าเราใส่ ชิดเกินไป อันนี้ไม่แนะนำเราต้องใส่ห่างๆประมาณสักสองคืบ เพราะว่า ปุ๋ยคอกเนี่ยมันมีความเข้มข้นสูงใช่ไหมถ้าได้น้ำ ซึ่งเป็นน้ำฝนเนี่ยเราไม่รู้ว่าปริมาณมากน้อยแต่ถ้าได้มากๆปุ๊บมันก็ละลายมากแล้วก็นำ นำพาธาตุอาหารต่างๆหรือว่าสารต่างๆที่อยู่ในในในเนี่ย ให้มันหลั่งมันไหลออกมาแล้วก็มันจะโถมเข้าไป ใส่ต้นพืชทำให้ระบบรากนี่รับไม่ไหวก็จะเกิดการเน่า รากเน่าหรือว่าเป็นเชื้อรา ก็ทำให้ต้นพืชตายยิ่งเป็นต้นพืชเล็กๆเนี่ย ก็จะตายได้อันนี้ก็นี่ก็ตายไปต้นหนึ่งหมายถึงว่าเป็นเขาเขาเขา อยู่ตรงข้างๆกันเนี้ยเขาล้มเขาล้มทีนี้เขาแตกราก ประมาณตรงเนี้ย ทีนี้เราไปใส่เราไปชิดไปทีนี้ อ่าตัวความเค็มของขี้ไก่เนี่ยไปทำให้รากรากที่ลอยๆนั่นเน่า ก็เลยตายสูญเสียไปหนึ่งต้น ก็ประมาณนี้ครับก็ เป็นการแชร์จากประสบการณ์จริงครับไม่ได้อิงเรื่อง มโนหรือว่าคิดไปเองนะครับ อาจจะมากอาจจะน้อยประโยชน์หรือไม่เป็นประโยชน์ก็แล้วแต่ดุลพินิจของท่านที่จะนำไปใช้นะครับผมเกษตรเชิงดอยครับ